ประเด็นร้อนแรงที่หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจอย่างแท้จริงคือจุดผ่านแดนราฟาที่เชื่อมต่อระหว่างอียิปต์กับฉนวนกาซานั้นไม่ใช่เส้นทางสำหรับชาวปาเลสไตน์ในการอพยพหนีภัยอย่างที่หลายคนเข้าใจกันอย่างกว้างขวางแต่ตรงนี้แหละที่คนมักจะพลาดเพราะหลายฝ่ายมองว่าการเปิดทางนี้คือหนทางปลดปล่อยผู้คนจากความทุกข์ทรมานแต่ข้อเท็จจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้นอย่างที่คิด บัตอับเดลตีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอียิปต์ออกมาเน้นย้ำอย่างชัดเจนเมื่อวันเสาร์ที่ หก กันยายนว่าจุดผ่านแดนราฟาที่เชื่อมอียิปต์กับฉนวนกาซานั้นถูกกำหนดให้เป็นช่องทางสำหรับส่งผ่านความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเท่านั้นไม่ใช่เส้นทางเปิดให้ชาวปาเลสไตน์ย้ายถิ่นฐานไปยังอียิปต์อย่างที่มีการพูดถึงกันในวงกว้าง ระหว่างการแถลงข่าวร่วมกับฟิลิป ลาสซารินีผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และจัดหางานสำหรับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ในตะวันออกใกล้ของสหประชาชาติUNRWA อับเดลตีได้ชี้แจงว่าการกล่าวอ้างว่าชาวปาเลสไตน์ต้องการออกจากแผ่นดินของตัวเองเป็นเรื่องที่ไม่มีมูลเพราะความจริงแล้วพวกเขาถูกกดดันด้วยนโยบายที่เข้มงวดและเผชิญกับวิกฤตความอดอยากอย่างรุนแรงซึ่งการแก้ไขปัญหาที่แท้จริงคือการยุติสงครามในกาซาเพื่อเปิดทางสู่การปล่อยตัวตัวประกันต่างหาก ในทางเดียวกันลัสซารินีเองก็ให้ข้อมูลว่าความอดอยากในฉนวนกาซายังเป็นผลที่เกิดจากมนุษย์ด้วยกันเอง โดยบอกว่าการส่งความช่วยเหลือผ่านจุดผ่านแดนราฟายังคงถูกอิสราเอลขัดขวางบ่อยครั้งแม้ทางอียิปต์จะพยายามอย่างมากที่จะป้องกันไม่ให้สถานการณ์ด้านมนุษยธรรมเลวร้ายลงเรื่อยๆอย่างไรก็ดีUNRWAยังประสบปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์และเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับตอบสนองความต้องการที่เร่งด่วนของประชาชนในพื้นที่ ข้อความเหล่านี้ถูกประกาศออกมาในช่วงที่เบนจามิน เนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอลยืนยันว่าประชากรในกาซาครึ่งหนึ่งต้องการอพยพออกจากพื้นที่พร้อมกับโต้แย้งว่าที่ผ่านมาไม่มีการขับไล่ผู้คนอย่างที่หลายฝ่ายกล่าวอ้างนี่คือจุดที่เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างเข้มข้นในหลายประเทศรอบข้าง โมฮัมหมัดอันโมมานีโฆษกของรัฐบาลจอร์แดนตอบโต้อย่างแข็งขันว่าจอร์แดน จะไม่ยอมรับการบังคับให้ชาวปาเลสไตน์ย้ายถิ่นฐานเด็ดขาดเพราะกฎหมายระหว่างประเทศได้ชัดเจนว่าการบังคับย้ายประชากร จากดินแดนที่ถูกยึดครองถือเป็นอาชญากรรมสงครามและเป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติด้วยซึ่งเรื่องนี้ควรหยุดและถกเถียงอย่างจริงจังเพราะมันสะท้อนถึงความเป็นธรรมและสิทธิมนุษยชนที่ทุกคนควรได้รับ แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับกรณีนี้คุณเห็นด้วยกับคำพูดของอียิปต์ที่ยืนยันไม่รับชาวปาเลสไตน์อพยพหรือมองว่าเรื่องนี้เป็นแรงกดดันที่จำเป็นต่อการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งมาร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลย